รถรถตู้นั่งตรงไหนรถตู้รถตู้นั่งไหน ให้เพื่อนไปส่งเลยนะ
สิงห์บุรีนะครับ เราทำการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก อำเภอนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นอำเภอท่าช้าง สอง เมษายนอำเภอค่ายบางระจัน สาม เมษายน อำเภอพรหมบุรี สี่ เมษายนอำเภอบางระจัน วันที่ ห้า เมษายนอำเภอเมืองสิงห์บุรี และวันที่ เจ็ด เมษายนอำเภออินบุรี โดยมียอด เรียกเกณฑ์ หรือใบแดงจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน ในการนี้นะครับมีผู้สมัคร หรือร้องขอเข้ารับราชการทหารโดยสมัครใจจำนวน เจ็ดสิบหก คน คิดเป็น สามสิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้จะมากล่าวถึงข้อดีนะครับของการสมัครเข้ารับราชการทหารหรือการเป็นทหารกองประจำการมีข้อดีอย่างไร อันดับแรกคือผู้มีคุณวุฒิพิเศษมีสิทธิ์ลดวันรับราชการทหารกองประจำการน้อยกว่า สอง ปี ผู้ที่สำเร็จการศึกษาม หก นะครับ หรือปวช เทียบเท่าขึ้นไป เมื่อสมัครจะเป็นทหารเพียงหนึ่งปีจากสองปีนะครับ แต่ถ้าไม่สมัครจับสลากแดงได้ก็เป็นทหารถึงสองปีเต็มตามกฎหมาย ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปวส หรือปริญญาตรีขึ้นไป ถ้าสมัครเป็นทหารเพียงหกเดือน ถ้าไม่สมัครก็สามารถลดวันราชการได้จับใบแดงได้เป็นทหารเพียงหนึ่งปี ถ้ายื่นวุฒิและประสงค์ใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการผู้สำเร็จรดชั้นปีที่หนึ่งสมัครเป็นหนึ่งปี ไม่สมัครหนึ่งปีหกเดือน ชั้นปีที่สองสมัครหกเดือน ถ้าไม่สมัครเป็นทหารหนึ่งปี ทหารกองประจำการเนี่ยนอกจากได้รับได้เลี้ยงเงินเดือน ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ยังได้รับการฝึกระเบียบวินัยนะครับ ฝึกอาชีพก่อนปลด มีการให้เรียนในระบบ การศึกษานอกระบบคือกศนนะครับสำหรับผู้ที่จบม สาม ก็ได้วุฒิม หก ออกมา มีการฝึกอาชีพ มีการหางานให้กับบริษัทนะเช่นเครือ ซี พี มารับสมัครน้องๆทหารที่ปลดจากกองประจำการ เป็นทหารกองหนุนเข้าไปทำงาน โดยความร่วมมือกับกองทัพบกและบริษัทต่างๆ และสิทธิพิเศษสำหรับ จูงใจให้น้องๆทหารกองเกินสมัครก็คือความก้าวหน้าสามารถเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบกสำหรับผู้ที่มีวุฒิม หก เทียบเท่านะครับ โดยกองทัพบกเนี่ยให้โควต้าถึงร้อยละแปดสิบของจำนวนที่นั่งศึกษาในที่เปิดรับในแต่ละปี ถ้าน้องๆเหล่านี้มีผลการเรียนดีเยี่ยมก็สามารถไปเรียนเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารตามจำนวนที่กองทัพบกจัดสรรให้ในแต่ละปีสำหรับทหารเรือ ก็จะได้รับคะแนนพิเศษในในการสอบเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือคือผ่านการเป็นทหารกองประจำการหกเดือนหนึ่งปีหรือสองปีก็จะได้คะแนนเพิ่มร้อยละสองร้อยละสามหรือร้อยละสี่ตามลำดับสำหรับผู้ที่สมัครที่ทหารอากาศมีสิทธิ์สอบเข้ารับราชการเป็นนายทหารประทวนในเหล่าอากาศโยธินและเหล่าทหารสารวัตรตามที่ตามคุณสมบัติที่กองทัพอากาศกำหนดก็คือมีความก้าวหน้าทุกเหล่าทัพเป็นการจูงใจให้ทหารสมัครผลปรากฏว่าปีนี้อย่างที่กล่าวไว้ก็คือเรามีทหารสมัครร้อยละ สามสิบสามจุดเจ็ดแปด จำนวน เจ็ดสิบหก นายของจังหวัดสิงห์บุรีจากยอดที่เราต้องส่งเข้ากองทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า นายก็คิดเป็น สามสิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ชายไทยมีหน้าที่ต้องเข้ารับ การตรวจเลือกต้องปฏิบัติตามกฎหมายรับราชการทหาร ทุกนายนะครับ ปัจจุบันนี้ กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ ก็ ให้สิทธิพิเศษต่างๆมากมาย นอกจากเงินเดือนการฝึกอาชีพ การหางานทำให้หลังจากปลดประจำการก็ยังให้ความก้าวหน้าในทางในการรับราชการทหารต่อไป การเข้าเป็นนายสิบการให้คะแนนเพิ่มพิเศษต่างๆอย่างทหารบกให้ถึงร้อยละแปดสิบด้วยกันเพราะฉะนั้นน้องๆถ้ายังไม่มีการงานที่มั่นคงหรือคิดจะเติบโตในสายงานของทหารก็มีโอกาสสูงมากก็ขอเชิญชวนให้ชายไทยของจังหวัดสิงห์บุรีมาสมัครเข้าเป็นรับราชการทหารกองประจำการในโอกาสปีต่อๆไปขอบคุณครับ